นี่เลยมันคือปืนแก๊ปนะครับซึ่งเป็นปืนของเด็กๆเล่นนะถ้าจะเล่นเนี่ยต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับ
ป๊าป๊าบอกว่าต้นไม้สวย
จ้าลูกตรงไหนครับลูก
นี่
สวยจริงเหรอลูก
ตรงนี้สวย
อ๋อโอเค
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา สาธิตวิธีการใส่ปืนแก๊ปนะครับ ถ้าเราไม่สะดวกใส่แบบเนี้ย เราก็ถอดออกมาได้แล้วก็วางปืนเอาไว้ ทีนี้ ตั้ง นี่นะครับวิธีใส่นะ มันต้องใส่ให้ตรงร่องแบบนี้ครับ บางอันแก๊ปมันก็จะเป็นสีชมพูนะครับ นี่นะ มา
น้องนี่จะยิงด้วยนะอันนี้บรรจุกระสุนเรียบร้อยแล้วลูกอันนี้
ใช่ครับ
เปิดนี่ก่อนเปิดนี่ก่อนนะลูกเอาออกมาเลยน้องจะใส่เองใช่ไหมลูก
อันนั้นมันไม่มีลูกกระสุน
อันนี้มันหมดแล้วลูกมันหมดแล้วทิ้งไปเลยนะอันนี้ยิงกับป้านะลูกนะ
นี่ ยิง ยิง ยิง
โอ้ย ไม่เอาเลยนะไม่เอาโอเคโอเค
ยิง
โอ้ย โอ้ย
หยุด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 เดี๋ยวเราจะมาสาธิตกับ บอกเก็บเสียง ทำเองนะครับกับ แบบธรรมดานะดูกันว่ามันจะมีความแตกต่างกันไหมนะครับไปเริ่มกันเลยครับไป เดี๋ยวเราจะลองยิง กันก่อนเลยนะครับ
โอ้ย <laughs> เทื่อเช้าเทื่อเช้า
หูอื้อเลยนะครับ
<laughs> เทื่อเช้าเทื่อเช้าเอาใส่อุดูได้ไหมนี่ใส่อุดูด้วย
เอามา เดี๋ยวเราจะใช้ที่อุดหูด้วยนะครับเพราะว่ามันเสียงดังมากเลยหูอื้อ
เดี๋ยวเรา เอาทางถ่ายดีเอา หมดแม็ก หมดแล้วนะครับสำหรับชุดแรกนะครับผม
หมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวทำการเปลี่ยนกระสุนกันเลยนะครับ
สลับ มา โคตรร้อนเลยดูดิ
เอาไหม
ร้อนมาก
เอามาเราเปลี่ยนกระสุนกันก่อนเลย
ไปดูกระสุน มันจุกระสุน บรรจุ นี่นะครับ ใส่เข้าไปชึบ
สวัสดีค่ะ
ปิด เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับระหว่างไม่ใส่
สวัสดีค่ะ
ที่เก็บเสียงกับใส่ที่เก็บเสียงทำเองนะครับเดี๋ยวเราจะยิงธรรมดาสองแล้วกันนะครับ
ดูเนี่ย เอาเลย เอา
ใส่กันเลยนะครับ
มืออย่างทำงานกันเอาตั้งฐานนี้เนี่ยใส่เลยปุ๊บตั้งฐานนี้เนี่ยตั้งฐานนี้เนี่ย
นี่นะ
ตั้งท่าก่อนตั้งท่าก่อน
ต้องใส่นะครับ
ตั้งท่า เอายิงเลยเอาโอเค
ยังไงครับ
เอาเลยเอา
อุ้ย
ไปไป ไป เฮ้ยไป โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอเคอ่ะเด็กๆที่เล่นต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับผม
เด็กๆที่เล่นต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับอาจจะเกิดอันตรายได้ทุกเมื่อเลยนะครับ
เมื่อนะครับ โอ้ย
เอาบ้านนึงเอาก้อนหิน
ไม่เลยเฮ้ยตรงนี้หายเลยนะทุกคนโคตรอันตรายอ่ะ
จาก
นี่ตรงนี้หายเลยจากอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันหายไปเลย
ไปนะ มันขาดเลยใช่ไหม
ใช่
เอาลองดูใหม่ลองดูใหม่
เสียแล้ว
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
คลิปนี้ทดลองเสร็จแล้วต้องลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายฮันนี่ชิว